สวัสดีครับท่านผู้ชม ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เคยไหมที่คุณได้ยินเสียงร้องของสัตว์ก่อนที่มันจะถูกเชือด แต่ในโลกหลังความตายไม่มีเสียงไหนหายไปจริงๆ คืนนี้เราจะพาคุณไปฟังเสียงจากอีกฝั่งของชีวิต เสียงของคุณค่าที่กลายเป็นผู้ถูกฆ่า เรื่องเล่าหลังความตาย ตอนเสียงสุดท้ายในโรงฆ่าสัตว์ กรรมใดที่เกิดจากการเบียดเบียนชีวิต จะผูกเราไว้กับห่วงทุกข์ แม้ลมหายใจจะสิ้นไปแล้วก็ตาม ประเวศเป็นชายวัยกลางคน หน้าตาเข้ม ท่าทางนิ่งขรึม เขาไม่ใช่ฆาตกร ไม่ใช่โจร ไม่ใช่คนทำร้ายใครแบบเห็นๆ แต่เขาฆ่าทุกวัน ฆ่าทีละตัว ทีละสิบ ทีละร้อย เขาทำงานในโรงฆ่าสัตว์แห่งหนึ่งที่ชานเมือง ตั้งแต่เป็นวัยรุ่น เริ่มจากล้างพื้น ขึ้นมาเป็นคนจับหมู จับวัว แล้วก็กลายเป็นคนลงมีด มีคนบอกว่าเขาฝีมือดี ฆ่าทีเดียวจบ ไม่เจ็บนาน ฟังดูเมตตาใช่ไหมครับ แต่ความจริงเขาเคยพูดไว้เองว่า ฆ่าให้ตายไว มันแค่ประหยัดเวลา ไม่ได้เกี่ยวกับบุญบาปหรอก และนี่คือวิธีคิดที่เขายึดไว้ตลอดชีวิต เขาไม่เชื่อเรื่องกรรม ไม่เชื่อนรก ไม่กลัวผลของศีล สำหรับเขาชีวิตคือการทำงานหาเงิน และสัตว์ก็เป็นแค่เนื้อเดินได้ ประเวศมีครอบครัว ลูกสอง เมียหนึ่ง เขาเลี้ยงดูพวกเขาด้วยเงินจากการฆ่าสัตว์ เมียเขาเคยพูด สงสารพวกมันบ้างไหน เขาหัวเราะ มันเกิดมาเพื่อให้เรากิน อย่าไปรู้สึกเยอะ มันจะอยู่ลำบาก ชีวิตเขาดูปกติดี จนกระทั่งวันหนึ่ง ระหว่างที่กำลังหั่นเนื้อหมูอยู่ในครัวหลังบ้าน เขาทรุดลงกับพื้นแบบไม่มีสัญญาณ หัวใจล้มเหลวฉับพลัน ไม่มีใครช่วยทัน และนั่นคือจุดจบของเวทมือมีดในโลกของคนเป็น ประเวศไม่ได้ไปโรงพยาบาล ไม่ได้ฝัน และไม่ได้เห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์เหมือนในนิทาน เขาลืมตาขึ้นในที่ที่หนึ่ง มืด มืดสนิท เย็นเยียบ แต่เหนียวเหนอะหนะไปทั้งตัว กลิ่นเลือด กลิ่นเนื้อสด และเสียง เสียงครางเบาๆ กรีดร้องเหมือนสัตว์ที่กำลังโดนเชือด เขาขยับตัวไม่ได้ รู้สึกเหมือนตัวเองถูกมัดกับแท่นเหล็ก แขน ขา คอ ทุกอย่างแน่นหนา แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น เขาเห็นหมูตัวหนึ่งเดินมา แต่ไม่ใช่หมูธรรมดา ดวงตามันสีแดงฉาน ร่างกายเหมือนเนื้อเน่า ผิวปริจนเห็นกล้าม มันมองเขาแล้วพูด ถึงตาแกแล้ว ประเวศ เขากรีดร้อง พยายามขอความเมตตา แต่เสียงของเขาไม่มีใครฟัง เหมือนที่เขาไม่เคยฟังพวกมัน จากนั้นการทรมานก็เริ่มขึ้น มีดนับสิบเล่มลอยรอบตัว ทุกเล่มคือคมมีดที่เขาเคยใช้ เขาถูกเชือดทีละชิ้น ทีละส่วน รู้สึกทุกหยดเลือด ทุกเส้นเอ็นที่ขาด แต่เขาไม่ตาย ร่างกายของเขาฟื้นขึ้นใหม่ทุกครั้ง เพื่อจะถูกฆ่าอีกครั้ง วนไป วนไป ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันรอบ พวกสัตว์ไม่ได้พูดอะไรอีก มันแค่มองเขาโดยดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ทำไม คำเดียวที่ดังก้องอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา ประเวศร้องไห้เข้าสู่ความสำนึกครั้งแรก เขาเริ่มคิดถึงทุกชีวิตที่เขาเคยลงมือ มันก็กลัวเหมือนกัน มันก็ร้องไห้เหมือนกัน มันก็อยากรอดเหมือนกับเขาตอนนี้ แต่มันสายไปแล้ว กรรมของเขาไม่ใช่แค่บาป แต่คือคำสาปที่ตัวเองสร้างไว้ เขาต้องอยู่ในโลกนี้จนกว่าจะหมดกรรม ซึ่งไม่มีใครบอกว่าเมื่อไหร่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ศีลข้อหนึ่งไม่ใช่แค่ห้ามฆ่า แต่คือการห้ามเบียดเบียนชีวิตใดๆที่มีจิตใจ มีความกลัว มีความรัก เมื่อเราฆ่าโดยไม่มีเมตตา โลกหลังความตายอาจกลายเป็นโรงฆ่าที่เราต้องวนเวียนอยู่ไม่สิ้นสุด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม หากชอบเรื่องแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนต่อไป สวัสดีครับ